ไอ้หนี้มีหลักประกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น term loan ใช่ไหมครับคือพวกพวกหนี้บ้านหนี้รถก็คือรถก็เป็นหลักประกันส่วนไอ้ค
ใช่ สินเชื่อธุรกิจก็มีหลักประกันก็มีเยอะ
เอออะฮะ
สถานประกอบการอย่างโรงแรมเนี่ยแน่นอนต้องต้องต้องโรงแรมจำนอง
ครับ อาใช่ใช่
โชว์รูมโรงแรม
ครับ
นะครับรีสอร์ทโฮมสเตย์
อืม
ก็จะใช้สถานประกอบการเป็นหลักประกัน
ครับ อา ครับ
นะครับ
เออ
ถ้าถ้าดูแล้วมันมีโอกาสพลิกกลับมาผมว่าเขาก็อาจจะ พอจะรอได้
อืม ครับ
แต่ไม่มีหลักประกันนี่โอ้โหใส่จะเร็ว
อืม
เอ่อก็เลยอยากจะพูดเรื่องที่สองก็คือว่า
ครับ
คือตอนนี้มันเกิดหลายรายที่ พบว่ามันมีการขายหนี้ไป
อ๋อครับ
ขายหนี้ไป
แล้วส่วนใหญ่เป็นหนี้ไม่มีหลักประกันเหรอครับ
ถ้ากรณี เอ่อเป็นหลักประกันก็จะมีบางส่วนที่ขายไปกับเอ่อบริษัทสินทรัพย์
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเขาขายเขาก็ขายยกหมดเลยทั้งพวง
อืม อ๋อครับ
ครับส่วนไม่มีหลักประกันก็จะขายแบบ
เออ
เขาเรียกจัดกองจัดกองเหมากอง
เออเป็นเป็นกองกองหนี้เหมาๆไป
โอ้แล้วเป็นข้างในอาจจะเป็นร้อยร้อยรายเลยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็
อืม
ไม่มีหลักประกันนี้ก็อาจจะ หนี้รายหนึ่งอาจจะไม่เยอะ
ครับ
ที่ผมเห็นนะ
เออ
ล้านกว่าบาทเนี่ยสองล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท
ครับ เออ ครับ
ไม่ถึงล้านเนี่ยเลี้ยงเป็นตับ
อืม
ซึ่งหนี้พวกนี้ขายไปให้กับ บริษัทที่เขารับตามหนี้ทวงหนี้แหละ
อา
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกฎหมาย
ครับ
พนักงานทนายความบ้างอะไรบ้าง
อืม เออแล้วกองกองหนึ่งนี่เขาขายราคาเท่าไรครับอย่างรวมๆกันแล้วหนึ่งกองร้อยหนึ่งเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่เท่าไรห้าบาทสิบบาทหรือเปล่า
เออผมได้ยินมาแถวๆนั้นนะพี่บ๊วย
ไอ้หยา ร้อยหนึ่งห้าบาทสิบเฮ้ยเราน่าไปไปไปซื้อนะอาจารย์สุรชัย
เออ ไปซื้อแล้วพี่จะไปตามยังไงอ่ะ มันไม่ใช่อาชีพพี่ธุรกิจพี่ที่ไหน
<laughs> ครับเออเผื่อจะรวยบ้างเออ
แล้วก็ต้องไปลุ้นเอาด้วยนะว่ามันเป็นหนี้ในนั้นเนี่ยไส้ในเนี่ยมีโอกาสได้คืนแค่ไหน
ครับ อืม เออ อ๋อไม่คนซื้อก็ไม่มีสิทธิ์จะไปขอดูไส้ในว่าคุณภาพลูกหนี้เป็นยังไง
โอ้เหมาโหล
โอ้โฮต้องไปวัดดวงเอา
เหมาโหลก็ต้องไปลุ้นเอา
อ๋อ
เออ ดังนั้นหนี้ไม่มีหลักประกันก็เหมือนกับซื้อหนี้ที่แบบ
อะฮะ
หมดแล้วอะหมดแล้ว
ครับ เออโอ้โฮแต่ร้อยขายห้าบาทนี่
ถ้าถ้าไม่หมดนี่
โอ้โฮมันก็น่าน่าลุ้น
ไม่หมดนี่สายแบงค์แบงค์ก็ไม่ขาย
ครับ อือฮึ
แต่ก็มีจริงๆนะเออไหนๆก็เล่าแล้วก็
เออ ครับ
ก็จะได้พูดในในรายการด้วยว่าเออก็มีบางคนอย่างน้อยมาหาผมอย่างน้อยตอนนี้ก็สองสองเคสละ
เออ ครับ อืม อืมอ๋อมาปรึกษาอะฮะ
ที่เขา เออมาปรึกษาแล้วก็ถูกก็ไม่รู้ที่แจ้งมาว่าเป็นเจ้าหนี้ใหม่
ครับ อืม ครับ
เออบางคนก็ถือถือนี่มาเลยครับถือเรียก
อ๋อ ครับ
เอ่อเป็น
Notice
หมายศาลมาเป็น อะไรคำร้อง
อ๋อเอาไปแปะที่บ้าน
คำร้อง สวมสิทธิ์มาก็ส่งมาให้กับลูกหนี้
เออ ครับ
คือเจ้าหนี้ใหม่เข้าไปยื่นคำร้องศาลว่า สวมสิทธิ์การเป็นเจ้าหนี้
อ๋อ
แล้วก็เรียกลูกหนี้ไป ก็เรียกไปรับทราบหรือไป โต้แย้งในวันที่เท่านั้นเท่านี้
ครับ เอ๊ะการที่
เออเจ้าหนี้
การที่เราซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ย จะถูกเจ้าหนี้เทไปให้ใครต่อใครเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยใช่ไหม ตราบเท่าที่เราไม่ได้รับหมายศาลมา
ครับคือ
โอ้โฮ
โดยหลักการเนี่ยลูกหนี้เรา
นี่เป็นความห่อเหี่ยว ครับ
ถ้าเกิดจะโต้แย้งใดๆเนี่ยก็ควรจะไปจ่ายหนี้เขาตั้งแต่แรก
<laughs> ครับ โอ้โฮ
ก็ใจว่า
โอ้
ตอนที
นี่นี่หัวอกลูกหนี้จริง
่ตอนที่
ๆ
เอ่อตอนที่แบงค์เขาติดตามเร่งรัดทวงถามท่านก็คง ไม่ไม่ไม่ไปคุยอ่ะ
ครับ
เออท่านไม่คุยหรือว่าท่านไม่ไปเจรจา
เออ ครับ
แล้วหายไปนาน
เออ เขาก็เลยเทไปให้เจ้าอื่นเลย
พวกนี้ เออ เขาเองเขาก็เป็นระบบวิธีการบริหารจัดการกองหนี้
เออ ครับอืม
อาจจะตัดขายหนี้คือถ้าเอกชนทำเนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็นเอกชนทำเพราะว่า
ครับ อ๋อ
เขาสามารถตัดขาดทุนกำไรไง
อ๋อ ครับ
แล้ว
เออ ครับ
นะครับเราจะเลยพบว่าเห็นไหม แบงก์พาณิชย์แบงก์เอกชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
เออ
เปอร์เซ็นต์ยอด เอ็น พี แอล ที่เหลืออยู่มันน้อย
อ๋อ นี่คือเทคนิคในการ อ่า ในการสกัดไม่ให้ เอ็น พี แอล มันโตใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเป็นวิธีการหนึ่ง
อ่าก็มีการขายหนี้ได้ ก็จะเป็นการพิจารณาจัดการ
อ๋อ
บริหารกองทรัพย์สิน
ครับ ครับ
ที่ไม่เกิดรายได้
อืม
นะครับส่วนแบงก์ไหนจะทำมากทำน้อยนี่เขาก็จะมีระเบียบขั้นตอนกฎเกณฑ์เพราะหนี้เหล่านี้เนี่ยมันต้องเป็นหนี้ที่แบบสำรองหนี้ครบหมดแล้ว
เออ ครับ อ๋อ
สำรองไว้ครบหมดแล้ว
อะฮะ
ส่วนแบงก์รัฐนี่ขั้นตอนเยอะกว่า
ครับ
นะครับก็มีระเบียบข้อบังคับเยอะ
เออ อืม
นะครับแต่ก็มีขายไหมก็มีนะ <laughs> ขายทั้งกลุ่มที่เป็นเป็นหลักประกันกับ
อืม ครับ เออ ครับ
ไม่มีหลักประกัน
เออ
อันนี้ที่มามามาเจอกันเนี่ยสองสามเคสเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
ก็แปลกตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมตอนตอนที่เขาจะไม่ขายแล้วทำไมไม่ไปเจรจา
เออ
แต่พอถูกเจ้าหนี้ใหม่
เขา เขาส
ติดจี้มาเนี่ยก็
ครับ
อยากจ่ายอ่ะ
อา อ้าว ตอนอยู่กับเจ้าหนี้เก่า
<laughs>
ไม่ ไม่อยากจ่าย แต่มาสารภาพว่า
เออ
พอมาเปลี่ยนเจ้าหนี้ปุ๊บอยากจ่าย
ก็พบว่าเอ่อของของเก่าเนี่ยเขาไปก็พยายามจะไปขอลดหนี้
อ๋อ
ขอลดดอกเบี้ยขอลดเงินต้นแล้วที่เก่าอาจจะไม่ให้คุยไม่รู้เรื่อง
ครับ คุยกันไม่รู้เรื่อง อา ครับ
อ่าแต่พอมาเจอเจ้าหนี้ใหม่นี่ออกอาการค่อนข้างจะแบบดูเดือดอ่ะ
อืม ครับ เออ
ก็กลัวก็กลัว
อ๋อ ทั้งขู่ทั้งปลอบ ว่าง่าย ๆ อือฮึ
หลายหลายรายก็อาจจะยังไม่ถูกฟ้องก็มีการขู่ฟ้อง
ครับ
แต่บางคนไม่เคยถูกฟ้องก็กลัว
อืม ครับ
เออ
อืม
ซึ่งบางทีในใจเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมตอน ตอนอยู่ที่เก่าไม่กลัวถูกเจ้าหนี้ฟ้องอ่ะ
เออ <laughs> เออ เพราะเจ้าหนี้เก่าใจดี
เอาละ
พอเปลี่ยนเจ้าหนี้ใหม่
เออ
เฮ้ย มันดุเว้ย แล้วกิตติศัพท์มันโหดด้วยเว้ย
เออ
เออรีบไปเคลียร์ อะฮะ <laughs> ครับ
เราก็ไม่กล้าถามเยอะถามมากที่บอก Mister Banker มึงจะมึงจะบ้าเปล่ามึงจะมายุ่งอะไรเรื่องนั้นในอดีต สงสัยอยู่
เออ <chuckles>
เวลาเราจะปรึกษาหรือเราก็ต้องคุยรายละเอียดย้อนหลังเนาะ
อะฮะ ครับ ใช่ ๆ
แต่นี้
<chuckles>
ก็ก็พยายามให้คำแนะนำว่าก็คงต้องไปเจรจาต่อรองนี่
เออ อืม
แรกเลยก็คือต้องถามว่าแล้วที่มาของเงินที่จะจ่ายมีไหม
ครับเออ
บางคนก็บอกว่าเออพอดีขายขายที่ขายทาง
อือฮึ
หรือว่าไปขอยืมบางคนก็มีอยู่อยู่เคสหนึ่งนี่
อืม
บอกลูกหลานเนี่ย ลงขันที่จะเคลียร์หนี้ให้ให้อาเจกให้
ครับ เออ ค
เอ่อให้
ุณอา
คุณอาคุณป้าเลยเนี่ย
อะฮะ ครับ
เห็นว่าอายุมากแล้วก็ไม่อยากเครียดก็
ครับ อืม ครับ
ลูกหลานนี่ก็ลงขันจ่ายแทน
เออ
แล้วก็มี
อุ๊ยน่ารักจัง อะฮะ ครับ
ก็อยากไปเจรจาเพื่อขอลดหนี้
อืม
แต่ไปคุยกับเจ้าหนี้ใหม่นี่ยากครับ
อ๋อ เหรอครับ ในเมื่อเขาก็ซื้อมาถูก
ครับ
ๆ นะครับ อาจารย์สุรชัย เขาน่าจะคุยง่ายขึ้น
ครับ
สมมุติว่าผมเป็นหนี้ หนี้ มูลหนี้ผมเนี่ย ร้อยหนึ่ง แล้วไอ้เจ้าหนี้ใหม่มาซื้อไป ห้า บาทเนี่ย ผมไปขอจ่ายแค่
ครับ
ห้าสิบ บาท มันก็น่าจะคุยง่ายเนาะ
ถ้าเป็นเราเราก็เอานะ
อะฮะ
กำไรตั้งเยอะนะ
ใช่
แต่นี้ก็ไม่เอา <laughs> เขาอยากได้เขาอยากได้ร้อยหนึ่ง
เออ <chuckles> โอ้โฮ เออ
เพราะว่าเข้าใจว่าคงไปเอาไปเฉลี่ยกับรายที่เขาอาจจะตามไม่ได้ไง
ครับ อืมอะฮะ
ดังนั้นรายไหนที่ตามได้ก็ก็จะถูกถูกนะ
ครับ
กดดัน
เออ
อันเนี้ยอยากจะอาจจะ
อือฮึ
เรียกร้องผ่านรายการสักนิดหนึ่งว่า
ครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดมันลำบากนะ
อืม อืม ครับ
ก็เลยอยากให้เจ้าหนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงก์เอกชนหรือแบงก์รัฐเนี่ยอย่าเพิ่งขายที่ได้ไหม
อืม ครับ อย่าเพิ่งขายหนี้
ก็เออก็ถ้าตั้งใจอยากจะขายจริงๆเนี่ย
เออ ใช่
มีตัวเลขในใจอย่างที่พี่บ๊วยว่า
ครับ
นะครับว่าจะขายหนี้ห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ก็ลองลดหนี้ให้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เออ แล้วชวนลูกหนี้มา มาคุย
เออ
เออ บอกว่า
ผมว่าก็วินวินนะ
ใช่ไหม จ่ายได้ไหม เออ เหลือ ห้าสิบบาท
เออ
เนี่ย เออ
เออ
ครับมาปิดบัญชี
แล้วถ้าเกิดมีหนังสือไปติดต่อไปแล้วยังไม่ยอมจ่ายนี่ก็ช่วยไม่ได้นะ
ครับ เออ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง อะฮะ
เนี่ยอยากจะให้มีจังหวะโอกาสแบบ
ครับ เออ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปให้
เออ
ใครทำ
ครับ อ่าเราก็
ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายแบงก์แต่ละแบงก์
เราก็ขอประกาศตรงนี้เลยว่า บรรดาผู้บริหาร เอ่อ ธนาคารพาณิชย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารพาณิชย์ของรัฐ กรุณาใจเย็น ๆ แล้วสวมความเป็น เอ่อ นักบุญเข้าไปหน่อยว่า ก่อนที่คุณคิดจะเอาบัญชีลูกหนี้เนี่ยไปเลหลังขายในราคาถูก ๆ เนี่ย คุณควรจะคุยกับลูกหนี้เสียก่อน แล้วก็คิดว่าตัวเลขที่คุณจะขายเนี่ย
อืม
คุณก็เรียกเก็บจากลูกหนี้ ส ดีกว่าคุณเอาลูกหนี้คุณไปเลหลัง ผมว่ามันจะทำให้เกิดความผูกพันกันทางใจดีกว่าการที่คุณไป
อ่า
ไปลอยแพเขาแบบนั้น อะฮะ
ครับ
ครับ
บางคนอาจจะฟังอยู่เขาอาจจะบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นไม่กลัว พวก Strategic เอ็น พี แอล หรือพวกเอ่อ เอ็น พี แอล เทียม เอ็น พี แอลที่แกล้งทำตัวเป็น
เออ
เอ็น พี แอล แล้วก็มาใช้สิทธิ์เนี้ย
ครับ
ผมก็อาจจะแยกกัน
เออ ใช่ๆ
แยกเพราะว่าคนที่จะยอมเสียประวัติตัวเอง
ๆ เออ
ยอมให้ถูกฟ้อง
ครับ
อะไรไปถึงขั้นนั้นเนี่ยเพื่อหวังจะมาใช้สิทธิ์ตรงเนี้ย
อืม ครับ
ผมว่าไม่น่าจะมีนะ
อือฮึ
คนที่จะใช้สิทธิ์นี้จริงๆก็น่าจะแบบโอ้โหสุดๆแล้วหมดแล้ว
ครับ อืม คือมันหลังชนฝาแล้วอะ
เออหลังชนฝาแล้ว
ไม่เออ ไปไหนไม่ถูกแล้วอะ
ครับ
อะฮะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดจะขายสมมุติเช่น
ครับ
ขายตั้งใจขายสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ประกาศเป็นนโยบายไปเป็นให้โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
เออ
แล้วก็ลองทำเรื่องแจ้งไปที่ลูกหนี้ดู
อือฮึ
ให้โอกาสคุณสุดท้ายแล้วนะ
เออ ครับ
ถ้าคุณจะจ่าย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ภายใน
อืม
สามสิบเอ็ดตุลาหนึ่งเดือน
ครับ ใช่
ถ้าเกิดคุณไม่มาเราขายหนี้นะ
เออ ครับ
เออผมว่าน่าจะตามหนี้ได้จำนวนหนึ่ง
อืม ครับ เออ ออกประกาศเป็น เป็นการทั่วไปเลย อาจจะไปซื้อหน้าโฆ
ไม่ไม่ไม่ถึง
โฆษณาหนังสือพิมพ์
ไม่เลย
หรือ
ไม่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 ได้พี่
ตัววิ่งทีวี
ช่วยไม่ได้เขาทำหนังสือแจ้งเป็นรายๆไป
ไม่ได้เหรอครับ? อ๋อ
จะดีกว่า
ครับ ครับ
จะดีกว่าแล้วพอเผลออย่างเงี้ยจะเกิดเหตุการณ์ที่ผมบอกอะ
ก็คือ อือฮึ
เอ่อลูกหลานเห็นเข้าก็อยากจะช่วยให้จบ
อ๋อ
หรือบางคนมีทองอ่ะเอ้ยมีสร้อยมีทองมีพระ
โอ้ทองกำลังขึ้นราคา ใช่
ปล่อยพระสักองค์หนึ่งมาช่วยชีวิตเราก่อนไหม
ครับ อืม <laughs> ขอให้คุณพระช่วยใช่ไหม คุณพระช่วยด้วย <chuckles> ครับ
คุณพระช่วยหน่อย เดี๋ยวค่อยนิมนต์ท่านกลับมาทีหลัง
เออ <chuckles> ครับ
อ่ะอย่างนี้ผมแนะนำว่าจะช่วยคนได้เยอะ
เออ ครับ
อันนี้คือกลุ่มแบบสุดท้ายจริงๆแล้วนะกลุ่มแบบไม่เหลือแล้ว
อืม เออ ครับ